รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน และญาติโยมทุกท่านที่รายการวิถีธรรมวิถีไทยวันนี้อาตมาภาพพระครูนนทคุณพิพัฒน์ เจ้าวาดวัดเชิงเลนก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้อาตมาเองจะมาให้ข้อคิดข้อธรรม เรื่องการดูแลบำรุงมาตาหมายความว่าการดูแลโยมบิดามารดา ผู้มีอุปการะคุณโยมท่านใดที่มีโยมพ่อโยมแม่อยู่ก็ถือว่ายังโชคดียังมีโอกาสได้ปฏิบัติรับใช้ยังมีโอกาสได้บอกรักพ่อรักแม่บางคนไม่มีโอกาสแล้วเพราะไม่มีพ่อไม่มีแม่ที่จะให้ดูแลรักษา หรือบางคนนั้นอาจจะเกิดมาอาจจะไม่เคยเห็นพ่อเห็นแม่เลยแต่บางคนที่มีพ่อมีแม่แต่ไม่เคยดูแลไม่เคยปฏิบัติไม่เคยรับใช้อย่างนี้เราถือว่าขาดโอกาส เราอย่าเป็นคนที่ขาดโอกาส เรามีท่านอยู่ต้องดูแลท่านก่อนที่จะไม่มีท่านให้เราได้ดูแล พ่อแม่ของเรานั้นก็เปรียบเป็นผู้มีพระคุณอันสูงสุดเป็นพระในบ้านที่ประเสริฐที่สุด เป็นพระอรหันต์ที่ประเสริฐที่สุดดังนั้นก็ขอให้พวกเราได้คิดไม่มีใครที่จะมารักเราเท่ากับพ่อกับแม่อย่างเขาบอกว่ารักใดเล่าจะเท่าที่พ่อแม่รักผูกสมัครรักมั่นไม่หวั่นไหว ห่วงใดเล่าเท่าห่วงดังดวงใจที่พ่อแม่มีให้แก่ลูกอยู่ทุกคา ยามล้มกิ้งใครหนอวิ่งเข้ามาช่วย แล้วปลอบด้วยคำหวานกล่อมขวัญให้ พร้อมจูบที่เจ็บชะมัดปัดเป่าไป ผู้นั้นไซที่แท้พ่อแม่ของฉันเองจริงหรือไม่ขอให้โยมมองย้อนหลังนะโยมเนาะเอาละอาตมาเองก็พูดข้อคิดเล็กๆน้อยๆให้กับญาติโยมฟังเพียงเท่านี้ก่อนต่อไปก็จะขอประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมได้มีโอกาสมาร่วมสร้างอุโบสถวัดเชิงเลนตอนนี้วัดเชิงเลนก็กำลังสร้างอุโบสถหลังใหม่ เพราะว่าสาเหตุที่สร้างหลังใหม่นี้หลังเก่าน้ำท่วมทุกปีนะโยมเนาะน้ำมันท่วมฝนตกก็ท่วมน้ำพอขึ้นนิดหน่อยน้ำก็ท่วมมาแล้วอุโบสถวัดเชิงเลนสมัยก่อนอาตมามาอยู่นี้วัดนี้อุโบสถหลังเก่านี่ต้องเดินขึ้นบันได5ขั้นโยมปัจจุบันนี้ต้องเดินลงบันไดอีก3ขั้นโยมเพราะว่าดูเอาก็แล้วกันว่ามันต่ำขนาดไหนน้ำท่วมตลอดเลยนะโยมนะอาตมาเองก็เลยต้องสร้างหลังใหม่หลังนี้ก็ตอนนี้กำลังทำ พระประธานอุโบสถก็ยังไม่มีนะโยมนะโยมท่านใดจะมาเป็นเจ้าภาพสร้างพระอุโบสถหรือจะมาร่วมกันบริจาคก็ยินดีก็มีแผ่นทองให้ญาติโยมตอนนี้พระองค์นี้หนักประมาณ3ตันโยมนะก็ใช้ทองประมาณ 3,000 กิโล ดังนั้นก็โยมคนไหนจะมาร่วมกันก็มีเป็นทองเหลืองเป็นทองแท่งนะโยมนะกิโลละ 1,000 บาทครึ่งกิโล500เป็นแผ่นก็แผ่นละ100ก็อยากจะเชิญชวนญาติโยมทุกท่านมาร่วมกันซื้อแผ่นทองเททองหล่อพระ กิโลละ 1,000 บาทครึ่งกิโล500แล้วก็แผ่นละ100 บาทหรือตามศรัทธาก็ได้นะโยมเนาะและส่วนอุโบสถนี้ก็กำลังสร้างอยู่กำลังตกแต่ง นะทั้งภายในและภายนอกก็เชิญชวนญาติโยมได้มาร่วมกันนะโยมเนาะเพราะว่าตอนนี้ต้องการใช้จตุปัจจัยก็พอสมควร เพราะภาวะเศรษฐกิจแบบนี้จะบอกญาติโยมมาช่วยกันคนละพันคนละร้อยคงจะยากนักเอาตามศรัทธาของญาติโยมที่โยมสะดวกมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพสร้างอุโบสถของวัดเชิงเลนโยมท่านใดจะมาขอโชคขอลาภปู่ภุชงค์นาคราชหัวเป็นพญานาคแต่ตัวเป็นฤาษีเป็นฤาษีนะโยมเนาะคนไหนจะมาขอพรก็ลองดูนะเพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดเชิงเลนนะโยมเนาะก็ลองมาดูมาไหว้ดูว่าทุกคนและหลายท่านจะมาไหว้ปู่ภุชงค์นาคราชเนี่ยก็มาด้วยจิตศรัทธาบางคนมาก็ไม่รู้จักกันมาไหว้ปู่นะมาสร้างบารมีด้วยกันปู่ภุชงค์นาคราชนะโยมเนาะขอเชิญชวนญาติโยมทุกท่านมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพบวชพระหมู่ นะ มาเข้าพรรษาตลอด3 เดือนนะโยมนะคนไหนจะมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพรูปละ 5,000 บาทหรือไม่ถึงก็ตามศรัทธานะโยมเนาะมาร่วมงานกันนะโยมนะวันที่3 กรกฎาคมตรงวันอาทิตย์โยมท่านใดจะมาร่วมเป็นเจ้าภาพบวชพระหมู่หรือจะมาร่วมกันประกาศพระศาสนาที่วัดเชิงเลนก็ขอเจริญพรนะโยมเนาะเอาละในที่สุดอาตมาภาพได้พูดมาก็พอสมควรแก่เวลาจงขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกๆท่าน ด้วยบุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายอาตมาภาพก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกๆท่านและขอบุญกุศลที่อาตมาเองได้สร้างเป็นบุญเป็นกุศลไม่ว่าจะนั่งสวดมนต์หรือนั่งสมาธิกรรมฐานเป็นบุญเป็นกุศลของญาติโยมทั้งหลายก็เช่นเดียวกันขอบุญกุศลจงสำเร็จกับญาติโยมทั้งหลาย ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตปรารถนาสิ่งใดทางที่ถูกที่ควรก็จงสำเร็จจงสำเร็จขอให้ท่านทั้งหลายนั้นได้มรรคผลนิพพานตามบุญตามวาสนาตามบารมีของท่านทั้งหลายด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร